สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงนะคะ <laughs> สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาติดตาม ทั้งเพื่อนใหม่ ทั้งเพื่อนเก่าที่แบบอยู่นานมาก <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมวิดีโอ มื้อนี้ตัดขาเห็ดค่ะทุกคน เมื่อวานนี้คือหนาวอะค่ะ ก็เลยบ่ได้ตัดขาเห็ด ก็เลยถอนถอนถอนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พอดีเห็ดเขาเป็นน้ำแข็งด้วยเนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกค่ะ ดีแล้วที่บ่ได้ตัดมาพร้อม เพราะหยัง เพราะว่าพอน้ำแข็งละลายแล้วเนี่ย เห็ดเขาจะมีกลิ่นไหม จั่งซี้ อันเนี้ยคือเห็ด อันนี้เห็ดสิเน่าเนี่ยค่ะ เนี่ยสวยนะ แต่มีกลิ่นเหม็น เนี่ยค่ะ ดีแล้วที่ข้อยบ่ได้ตัดมาพร้อมค่ะ มาทำความสะอาดทีหลัง ให้น้ำแข็งละลายแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาตัดขา แล้วก็จะไปผึ่งไว้อะค่ะ ให้เขาแห้งนะคะ เพราะว่าช่วงที่เขาเป็นน้ำแข็งอยู่เนี่ย เราบ่รู้ว่าเขาเน่าหรือบ่เน่าจั่งซี้นะ ก็คือดีแล้วที่บ่ได้ตัดขามาพร้อม อีกอย่างหนึ่ง ช่วงที่เขาเป็นน้ำแข็งเนี่ย มันตัดบ่ได้เด้ หนีบบ่ได้ มันแข็ง แล้วก็เห็ดก็สิกรอบ สิหักถิ่มซื่อๆ จั่งซี้แหม นี่แหละค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดเอาอยู่บ้าน ขาเนี่ย ขาหักจั่งซี้ ก็ต้องตัดออกเด้ เพื่อให้ดอกเขาสวย เนี่ยค่ะ ให้ดอกเขาสวย แล้วค่อยไปผึ่งไว้ให้มันแห้ง แล้วก็ถึงเวลาขายเราก็ขายนะ แต่ก็สิขายได้บ่บุ ก็บ่รู้คือกัน ก็ต้องลองเบิ่งเนาะ <laughs> ก็สิลองเบิ่ง แต่ตอนนี้ต้องให้มีเห็ดมีหยังให้เยอะๆ เพราะว่าเห็ดแห้ง 1 โล มันใช้เห็ดสด 10 โลเนี่ย จั่งสิได้เห็ดแห้งโลหนึ่ง เนี่ยค่ะ คือเขาจะเปลืองเห็ดมาก ถ้าเห็ดเป็นเห็ดแห้ง ก็เลยบ่แปลกใจที่ทำไมถึงแพง เห็ดแห้งแพง เพราะว่าเขาใช้เห็ดสดเยอะ เห็ดอันเนี้ย เห็ดสด 10 โลเท่ากับเห็ดแห้ง 1 โล คิดเบิ่งโลด <laughs> บ่แม่นอันน้อยๆ เด้เห็ดน่ะ ก็เลยแพงคักเห็ดแห้งค่ะ เห็ดแห้งสิแพงคัก ส่วนมากเขาสิขายเป็นขีด แต่ข้อยว่าขายเป็นขีดมันนานได้ นานได้ขายออก ข้อยก็เลยขายเป็นโลไปเลย ซ่าง เฮาบ่ได้ซื้อเห็ดดอก เพียงแต่ว่าเฮาอาจสิแค่ เสียค่าน้ำมันรถไปเก็บเห็ดจั่งซี้ ก็เลยแค่สิขายเอาแค่ให้มันได้ค่าน้ำมันคืนจั่งซี้นะ ก็คือบ่อยากไปคาดหวังอิหยังหลายกับการขายเห็ด ถ้าเฮาขายดี ขายได้ก็โชคดีไปจั่งซี้แหม ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ขายได้บ่ได้ก็บ่รู้คือกัน <laughs> ฝากติดตามช่องจงคนภูเวียงแหน่เด้อจ้า ช่องนี้บ่ทันได้รับรายได้หยังดอก ข้อยก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ก็บ่ได้คาดหวังหยังดอก เพราะอยู่นี่ อยู่สวีเดนเขามีแนวให้เฮ็ดหลายอย่างเนาะ เพราะในเมื่อเฮาไปเฮ็ดอยู่แล้ว เฮาก็ถ่ายวิดีโอลงยูทูบลงหยังไป พอได้มีหมู่อะค่ะ ก็บ่คาดหวังหยังดอก เนี่ย บางทีถ้ามันซ้ำๆ แหน่ ข้อยก็ดมเบิ่งเด้ <laughs> มันมีกลิ่นบ่ <laughs> ถ้ามีกลิ่นข้อยก็บ่เอาเนี่ย เพราะว่าเห็ดเป็นน้ำแข็งกับเห็ดที่เฮาไปเก็บช่วงที่อากาศมันร้อนน่ะ อันนั้นน่ะเห็ดเขาจะแห้ง เห็ดเขาสิ ถ้าว่าเน่าก็คือเน่าไปเลยจั่งซี้แหม ถ้าว่าอากาศเขามันแห้งน่ะ ก็คือช่วงหน้าร้อนน่ะ ถ้าเห็ดมันเน่าก็คือมันสิเน่าให้เราเห็นเลยจั่งซี้นะ แต่อันนี้เป็นน้ำแข็งค่ะ คือความแข็งความเย็นน่ะ สตาฟเขาไว้ <laughs> บ่ให้เขาเน่า บ่ให้เขาเฮ็ดหยังซี้ นี่แหละมันก็เลยเบิ่งยากว่าเห็ดเน่าบ่เน่า ว่าเห็ดมันสิมีกลิ่นบ่ซี้นะ แล้วเขาก็บานจัด เห็ดเนี่ยบาน บานเยอะเลย มันบานแล้วนะ แต่เห็ดที่กำลังบาน กำลังดี กำลังสวย คือเห็ดเขาบ่ทันเฒ่าจั่งซี้ เนี่ย ขาซ้ำๆ แหน่จั่งซี้ เฮาก็เอาไปรวมกันบ่ได้เด้ เฮาต้องตัดออก แต่ว่ามันก็ได้น้ำหนักที่ขาเห็ดนี่แหละ พูดถึงอะ ตัดออกหลายก็บ่ได้ <laughs> เนี่ย แบบเนี้ยมันไม่สวย อันเนี้ยมีกลิ่น เนี่ย เขาบ่งามแหม เขาดอกใหญ่แต่เขาจะเน่าแหละ แบบเนี้ยบ่เป็นตาเอาค่ะ เนี่ย ฉีกออกมาก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่สวย เราต้องเอาดอกแข็งๆ พร้อม เนี่ย อย่างเงี้ยดี เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยแข็งแรง เตี้ยต้องดมเบิ่งค่ะ ย่านมันเน่า <laughs> ถ้ามันมีเห็ดเน่าปนไปก็บ่ดีเนาะ เวลาเพิ่นเอาไปแช่น้ำให้มันคืนโตอะ มันก็สิมีเห็ดเน่ามา เพิ่นเอาไปเฮ็ดซอสเฮ็ดกับข้าว เราต้องระวัง เฮาสิปนกันมั่วบ่ได้ มื้อนี้วันอาทิตย์ เมื่อคืนนี่ก็ได้เบิ่งแสงเหนืออยู่ ขึ้น พอดึกๆ ดึกๆ ก็สิประมาณลง 0 องศาค่ะพี่น้อง พอตื่นมายามมื้อเช้า ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย รถเป็นน้ำแข็งเบิด <laughs> คือน้ำแข็งขึ้นรถ หญ้าก็เป็นอันน้ำแข็งค่ะ แต่ตอนเนี้ยอากาศเขาอุ่นขึ้น ช่วงบ่ายๆ อุ่นขึ้นน้ำแข็งก็ละลายค่ะ ข้อยก็เลยเอาเห็ดออกมาผึ่ง เอาเห็ดออกมาผึ่งข้างนอก เนี่ยอย่างเงี้ย มันสอยไหม มันบ่งาม มันบ่อันนั้นเด้ ไม่มีกลิ่นเน่านะ แต่ว่าดอกเขาบ่งามเนี่ย ดอกเขาเป็นสอยๆ มันไม่สวย เดี๋ยวก็ต้องแต่งให้มันสวย <laughs> หนีบออกจักหน่อย เดี๋ยวก็เฮ็ดทำให้สวย สิแห้งให้บ่บู ลองตากเองเบิ่ง ลองตากเบิ่งค่ะ มันสิแห้งบ่ ไอ้เศษจั่งซี้ที่ข้อยหนีบออกเนี่ย ข้อยสิเอาไปถิ่มไว้ในป่ามอส เนี่ย หน้าบ้านข้อยเนี่ย มันมีป่ามอส แล้วฝั่งนี้ก็มีป่ามอส แต่บ่รู้ว่าป่าไม้เป็นของไผ จั่งใด ก็จะเอาไปถิ่ม รอบนั้นก็เอาไปถิ่มไว้แล้วล่ะ ขาเห็ด ถิ่มใส่ป่าฝั่งนี้ ฝั่งขวามือนี่ใกล้ๆ บ้านนี่ ห่าเขาเกิด ถ้ามีป่ามอสมันต้องเกิดอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าทางเนี้ยมันอาจจะยังบ่ทันมีเชื้อเห็ดเท่านั้นเอง เดี๋ยวเวลาเราตากเขาก็อันนี้ เขาสิหล่นออกเบิด เศษหญ้าเล็กๆ น้อยๆ เศษขี้ฝุ่นเสียเขาก็สิหล่นออกเบิด ก็สิปัดออกแต่อันใดที่เป็นเศษใหญ่ๆ อะค่ะ เอาออก เป็นเพลียๆ เสียๆ บ่มีกำลัง บ่มีกำลังค่ะมื้อนี้ ตากอากาศเย็นคักโพดเมื่อคืนนี่ ถ้าเบิ่งแสงเหนือล่ะ ย้านบ่สำบายอยู่ <laughs> อากาศมันเย็นคักมื้อนี้ นี่แหละคือเฮาปรับโตบ่ทันได้กับอากาศเย็น ต้องผ่านปีนี้ไปก่อนค่ะ ปีหน้าค่อยจั่งสิอันนี้ ค่อยจั่งสิดีขึ้น ปีหน้าค่อยสิอยู่ได้แบบสำบายเลย เพราะข้อยไปอยู่เมืองไทย 3 ปีเนาะ มันก็เลยอยู่กับอากาศร้อนตลอดบัดนี้ กลับมานี่ใหม่อีกก็เลยเป็นต้องปรับตัว ปรับตัวใหม่ เริ่มต้นใหม่จ้ะ ตะกี้ก็สำบาย ตะกี้บ่หนาวเด้ พออยู่ชินแล้วจั่งซี้นะ ชินกับอากาศแล้วก็บ่เป็นหยัง ต้องให้มันผ่านปีนี้ไปก่อนนะ ปีนี้ข้อยอายุ 45 ข้อยไล่เบิ่งอันนั้น ไล่เบิ่งอัน อันนี้ไม่สวย ไล่เบิ่งอีหยังเนาะที่ว่าเฮาตกอันใดของอายุ 45 จั่งซี้ ไล่เบิ่ง 45 ข้อยตกเรือนหลวง เอ้ย ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ เรือนหลวงนี่แหละ หลังจากอันราหู ปีที่แล้วตกราหูดวงบ่ดีคัก ย้อนคืนหลังค่ะ 3 ปีย้อนคืนหลังดวงข้อยบ่ดี บัดนี้ผ่านราหูแล้วมาเป็นเรือนหลวงแล้วนะ ข้อยก็หวังว่าซุสิ่งซุอย่างสิดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ก็บ่รู้ดอกว่าเป็นแบบใด <laughs> ต้องดมเบิ่ง <sighs> ไม่มีใครรู้อนาคตเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า 11 12 นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันดาวน์โหลดยาก ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามช่องจงคนภูเวียงนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามหน่อยด้วยจ้า